สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งสระที่เขาเคยรีวิวไปนะครับ ที่ว่า เพิ่นเหมากัน100,000นะครับ ที่ว่า85,000ที่ผมว่าเลิก5 เมตรนะ เนี่ยครับ พายุโนอึลมาครับติดเต็มแล้วเด้อครับเนี่ยน้ำยังไหลลงเรื่อยๆนะครับเนี่ย นั่นนะครับสเปคเท่าไหร่ก่อนเอ เลิกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ก็ ลึก5 เมตร กว้าง30เด้ กว้าง40อ๋อลึก5 เมตร กว้าง20 เมตร ยาว40 เมตรนะครับ โอ้ประมาณเป็น ตอนนี้ผมทายลงไป อ๋อครับเนี่ยพายุโพดุลนะครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่20นะครับ น้ำไหลลงสิเต็มแล้วเนาะครับเนี่ย ตอนนั้นเพิ่นเหมากัน100,000เนาะครับ100,000เดี๋ยว ตาสะนี่เป็น85,000นะครับ ตามที่ผมสอบถามเจ้าของที่เพิ่น เอาผมพามาเบิ่งอีก ในส่วน แสน นี่นะครับ นี่นะครับ ที่ว่าเหมากันอีก100,000นี่คือยาวไปนี่เนาะครับคลองนี่เนาะครับปูน ยาวไปหอดปุ่นเนาะครับ ที่เป็นเหมากัน100,000นี่นะครับเบิง มันจืดแน่จังหน่อยครับผ้ายางครับเบิง เลิก5 เมตร กว้าง20ยาว40เนาะครับน้ำยังไหลลงตลอดเลยครับนี่ ว่ามื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยนะชี ตึงขึ้นมาเต็มขอบแล้วตอนนี้เต็มขอบไล่แล้วครับเนี่ย เพิ่นเอา รถ10 ล้อมาแก้ดิน ย้ายออกไปน้ำเนาะครับบ่แม่นว่าขุดแล้วก็ย้ายเลยเนาะครับใน ตารางที่ เพิ่นเฮ็ดตอนนั้นนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งสำหรับคนที่คอมเมนต์มาถามเนาะครับ ตอนนั้นว่า กว้างเท่าใดลึกเท่าใดยาวเท่าใดเนาะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ